มีใครเคยปีนผาไหมครับ ตอนนี้กิจกรรมการปีนผาจำลองในประเทศไทยถือว่าได้รับความนิยมมากขึ้นนะครับ เพราะว่าสนุกได้ออกกำลังกายได้สุขภาพที่ดี แต่ว่าการปีนผานั้นจะต้องมีเสื้อผ้าที่เหมาะสมด้วยนะครับ มีแบรนด์แบรนด์หนึ่งที่เขาเกิดขึ้นมาจากเรื่องกิจกรรมการปีนผาเลย แล้วเขาก็ยังมีปรัชญาในการทำธุรกิจที่น่าสนใจ แบรนด์แบรนด์นั้นมีชื่อว่า Gramicci ครับ Gramicci เป็นแบรนด์ที่อยู่มานานกว่า สี่สิบ ปีแล้วนะครับ และแม้ว่าจะต้องเผชิญกับการแข่งขันในตลาดเสื้อผ้ามีแบรนด์ใหม่เกิดขึ้นมากมาย แบรนด์ก็ยังโดดเด่น ยังไม่ถูกลืมเหมือนกระแสแฟชั่นทั่วไป สิ่งที่ทำให้ Gramicci นั้นยั่งยืน เขามีปรัชญาธุรกิจที่แข็งแรงแล้วก็ชัดเจนครับ จุดเริ่มต้นของปรัชญาเกิดขึ้นจากปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ครับ คุณไมค์เกรแฮม นักปีนผาชาวอเมริกันครับ ก่อตั้ง Gramicci ด้วยแนวคิด Freedom of Movement สะท้อนถึงประสบการณ์จริงในการปีนเขา เขาต้องการเสื้อผ้าที่ไม่ใช่แค่ปกป้องร่างกาย แต่ต้องยืดหยุ่น คล่องตัว และทนทานต่อสภาพแวดล้อมที่ท้าทาย นำไปสู่การพัฒนานวัตกรรมที่เรียกว่า Gusset Crotch ช่วยให้การตัดเย็บเป้ากางเกงเคลื่อนไหวยืดหยุ่น ไม่จำกัด กางขาได้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา พร้อมด้วย Gramicci Fully Adjustable Belt ที่สามารถปรับเข็มขัดได้ด้วยมือเดียว ให้เหมาะกับการปีนเขา ที่จะต้องทำอะไรหลาย ๆ อย่างได้อย่างง่าย แล้วก็รวดเร็วครับ เขาได้นำนวัตกรรมที่เป็นจุดเด่นนี้ เข้าไปในกางเกงทุกรุ่นของ Gramicci รวมไปถึงสินค้าอื่น ๆ ไม่ว่าจะเป็นแจ็คเก็ต เสื้อยืดที่ระบายอากาศได้ดี ใช้ได้ในกิจกรรมกลางแจ้ง แล้วก็ชีวิตประจำวัน สะท้อนแนวคิดที่ว่าชีวิตไม่ควรถูกจำกัด เช่นเดียวกับการปีนผาที่ไม่มีข้อจำกัดสำหรับผู้ที่กล้าหาญครับ ด้วยปรัชญานี้ครับ Gramicci ไม่เพียงสร้างความแตกต่างในตลาด แต่ยังเติบโตอย่างยั่งยืนในหมู่คนรักการผจญภัย ที่มองหาเสื้อผ้าทนทาน คล่องตัว และหลากหลายการใช้งาน มีความเชื่อตรงกันครับว่าเราต้องเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระ คำถามสำคัญที่มาฝากทุกท่านก็คือปรัชญาธุรกิจนั้นสร้างได้อย่างไร มี สาม ข้อครับ หนึ่ง เข้าใจความเชื่อหลักของคุณ คิดได้ชัดเจนว่าค่านิยมและเป้าหมายที่ธุรกิจของคุณต้องการสะท้อนคืออะไร สอง เชื่อมโยงความต้องการของลูกค้า ปรัชญานั้นควรจะตอบสนองความต้องการและค่านิยมของลูกค้า เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่ง สาม สื่อสารและนำไปใช้จริง เอาปรัชญานี้เป็นแนวทางในการทำงานทุกด้านของธุรกิจ ตั้งแต่การออกแบบสินค้า ไปจนถึงการบริการและการสื่อสารกับลูกค้าครับ ทั้งหมดนี้สะท้อนจากปรัชญาของเขาที่เอามาใช้กับชีวิตของพวกเราได้นะครับ นั่นก็คืออย่ายึดติดครับ แล้วก็สร้างข้อจำกัดให้ตัวเอง แต่ว่าใช้ชีวิตอย่างมีอิสระครับ